และมีอีกพระสูตรหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่ไปเกิดเป็นงูเป็นแมงป่องเป็นตะขาบเป็นพังพรเป็นแมวหรือเป็นหนูเป็นนกเขา อันนี้ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ผู้ที่เกิดเป็นสัตว์เหล่านี้ เนื่องจากมีความกระเสือกกระสนที่อยากจะกระทำกรรมไม่ดี พูดง่ายๆก็คือกระเสือกกระสนที่จะกระทำกรรมชั่วทางกายทางวาจาและทางใจ การกระเสือกกระสนที่จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปลักขโมยเอาของผู้อื่นไปประพฤติผิดในกามทำกายไม่สะอาดกระเสือกกระสนทางกายแต่เป็นไปในกายทุจริต หรือเป็นคนที่ทำวาจาทุจริตคือพูดโกหกพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันเป็นคนพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อวาจาไม่สะอาดคำพูดไม่สะอาด หรือเป็นคนที่ใจไม่สะอาดกระเสือกกระสนที่จะคิดอยากจะได้ของผู้อื่นมีความโลภหรือมีจิตคิดประทุษร้ายมีความเห็นผิดอย่างเช่นไม่เชื่อกรรมดีกรรมชั่วว่ามีไม่เชื่อโลกนี้โลกหน้ามี การที่กระเสือกกระสนแบบนี้หรือบางคนเนี่ยไปด่าสมณพราหมณ์ ไปด่าคนที่มีศีลการกระทำแบบนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเมื่อมีความกระเสือกกระสนสร้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ไม่ดี กายกรรมจะคดวจีกรรมจะคดมโนกรรมจะคด ผู้ที่มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคดเนี่ยคติที่ไปเนี่ยก็จะคดด้วยรวมถึงอุปบัติคือการเข้าถึงภพเนี่ยก็จะคดด้วย คือจะมีสองทางที่ไปเกิด หนึ่งก็คือไปเกิดเป็นสัตว์นรก แต่ถ้าไม่ถึงสัตว์นรกก็จะมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งการมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานจากการกระเสือกกระสนที่จะกระทำกรรมชั่วทั้งทางกายวาจาใจเนี่ยก็คือไปเกิดเป็นพวกงูแมงป่องพวกตะขาบแมวหนูนกเขาปังพรหรือสัตว์ที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสนกลัว นี่คือการกระเสือกกระสนทำกรรมเพราะฉะนั้นตัวเองไม่มีทุกข์อย่าเอาทุกข์มาทับถมตัวเองอย่าดิ้นรนไปในการที่จะกระทำความชั่วเพราะวิบากกรรมที่จะได้นั้นมันหนักหนานะมันสาหัส ถ้าวิบากกรรมมันส่งผลเพราะว่าพระพุทธองค์คติที่ไปหลักๆเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือสัตว์นรก สัตว์นรกเนี่ยพระพุทธองค์เปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมฐานเพลิงมีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียวร้อนขนาดไหนในหลุมนรกนั้นส่วนถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นเนี่ยพระพุทธองค์เปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมอุจจาระหรือหลุมคูถไม่ใช่เรื่องสนุกนะมีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียว ส่วนผู้ที่ไปเกิดเป็นเปรต พระพุทธองค์อุปมาเปรียบเสมือนคนที่ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบเบาบาง คือแทบจะไม่มีใบเลย ก็จะได้แต่ความทุกข์ได้แต่ความร้อน แต่ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังดีหน่อย คือเป็นผู้ที่เปรียบเสมือนอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบดกหนา ยังพอหลบแดดหลบฝน แต่ก็มีทั้งทุกข์และก็มีทั้งความสุขส่วนผู้ที่ไปเกิดเป็นเทวดานั้นก็เปรียบเสมือนขึ้นปราสาทก็ดี แต่ถึงกระนั้นเทวดาเอง เมื่อหมดอายุขัยก็ตายเช่นกัน ก็เคลื่อนจากภพภูมิของเทวดา แต่ผู้ที่ไปเกิดเป็นเทวดานั้น เมื่อตายไปแล้ว คนที่ตายจากเทวดาแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือไปเกิดเป็นเทวดาอีกแค่เศษดินปลายเล็บ เมื่อเทียบกับดินในโลกนี้ซึ่งน้อยมาก ส่วนมากเทวดาเมื่อตายแล้วจะตกไปสู่อบายทุกติวินิบาตนรก คือไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ เพราะฉะนั้นมีโอกาสในชาตินี้ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าไปเกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเกิดเป็นเปรตวิสัย ถ้าอย่างน้อยถ้ามาเกิดก็มาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดา แต่ถ้าไม่เกิดอีกเลยจะดี ซึ่งวิธีการที่ถ้าไม่เกิดเลยก็หมั่นศึกษาในศีลในสมาธิในปัญญา ก็คือการปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ในสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ในสัมมาสังกัปปะความดำริชอบส่วนของปัญญา ในสัมมาวาจาการพูดจาชอบ ในสัมมากัมมันตะการกระทำชอบ ในสัมมาอาชีวะการประกอบอาชีพที่ถูกต้องเป็นส่วนของศีล ประพฤติสัมมาวายามะความเพียรชอบ ประพฤติสัมมาสติความระลึกชอบ ประพฤติสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ ในส่วนของสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์แปด นี่คือมัชฌิมาปฏิปทา หนทางอันประเสริฐที่จะออกจากกามสุขาริกานุโยค การประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่หรือความสุขหรือด้วยกามทั้งหลาย และออกจากอัตตกิลมถานุโยค คือการประพฤติปฏิบัติที่นำพาตนให้ลำบาก ทางกลางนี้จะเป็นเหตุปัจจัยนำพาให้รู้จักอริยสัจสี่ รู้จักสัจจะความจริงที่เป็นทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เพื่อสิ้นกิเลส เมื่อสิ้นกิเลสก็จะสิ้นกรรม เมื่อสิ้นกรรมก็จะสิ้นความทุกข์ เป็นอมตะหรือนิพพานอย่างที่พระพุทธองค์ตรัสในธรรมนิยามสูตรว่าธาตุนั้นตั้งอยู่ ก็คือเป็นธรรมทิฏฐิเป็นธรรมนิยาม สังขารทั้งปวงนั้นไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงนั้นเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ธรรมทั้งปวงนั้นเป็นอนัตตาไม่มีตัวตน